ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึง พระบทใหม่ที่หย่อนยาน แต่สำหรับพระทั่วไปแล้ว จะต้องมีความสำนึกในความเป็นสมณะ ทำตนให้เป็นพระที่ดีถึงเก้าประการ เก้าประการนี้จะต้องมีความสำนึกเสมอ คือ เตือนใจว่าเราเองเป็นสมณะ รักษากิริยาอาจาระให้เหมาะสม อย่านิยมใช้สิ่งของแบบฆราวาส รู้จักศัพท์สื่อสารทางศาสนา รู้จักดูแลรักษาสิ่งที่เป็นเครื่องใช้ เอาใจใส่ในกิจของพระ รักศึกษาและปฏิบัติธรรมะให้บรรลุผล ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อศาสนาประชาชน ดำรงตนให้เหมาะสม เก้าประการนี้เป็นสำนึกเสมอ หนึ่ง เตือนใจว่าตัวเองเป็นสมณะ เรามีเพศแตกต่างจากฆราวาส นุ่งห่มก็แตกต่างแล้ว ต้องเตือนใจเสมอว่าเราเป็นพระนะ เรียกว่ามีสมณสัญญา รักษากิริยาอาจาระให้เหมาะสม การเป็นพระ จะกินจะเดินจะนั่งจะนอนจะอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ มันมีกิริยาของพระอาจาระของนักบวชอยู่ ต้องศึกษารวมถึงขนบธรรมเนียมของพระด้วย อย่านิยมใช้สิ่งของแบบฆราวาส อะไรที่เราเป็นฆราวาสเราเคยใช้ เป็นพระแล้ว มันไม่ใช่สมณะบริขาร อย่าไป เอาความเคยนั้นมาใช้กับตนเอง นี่อย่านิยมใช้แบบของฆราวาส รู้จักศัพท์สื่อสารทางศาสนา ต้องรู้จักว่า คำสื่อสารระหว่างคนกับพระ เขาใช้กันอย่างไร อย่าเอาคำของฆราวาสบางคำมาใช้ เรียกว่าศึกษาสมณโวหาร รู้จักดูแลรักษาสิ่งที่เป็นเครื่องใช้สอยการเป็นพระนั้น สิ่งที่เราได้มา ได้มาด้วยศรัทธาไทย คือเขาให้ จะต้องรักษาดูแลให้ดี ไม่เช่นนั้นแล้วจะกลายเป็นอาบัติ สึกไปแล้วก็จะกลายเป็นโทษวิบัติ เรียกว่ารู้จักสมณบริโภค คือรู้จักดูแลสิ่งของเป็นเครื่องใช้ เอาใจใส่กิจของพระ กิจของพระมีอะไรบ้างก็เอาใจใส่ ซึ่งจะกล่าวต่อไปถึงสิบประการ ศึกษาปฏิบัติธรรมะให้บรรลุผล ตั้งใจปฏิบัติธรรมะ ให้มันบรรลุผลเป็นข้อๆไป ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อศาสนาประชาชน มีอะไรที่จะทำตนให้เป็นประโยชน์ได้ อย่างน้อยการสวดมนต์การเทศน์ การดูแลรักษาอาราม ก็เป็นประโยชน์ต่อศาสนาและประชาชน ดำรงตนให้เหมาะสม เรียกว่าสมณสารูป ทั้งเก้าประการนี้ พระภิกษุ สมณเณร จะเก่าหรือใหม่ก็ตามจะต้องมีความสำนึกในคำว่าสมณะ สมณสัญญาสมณภาวะสมณบริขารสมณโวหารสมณบริโภคสมณวัตรสมณธรรมสมณกิจและสมณสารูป ทั้งหมดนี้ถ้าครบกระบวนการเก้าประการก็เป็นพระสงฆ์ที่ก้าวหน้า เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านและจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานต่อไปไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า